เอาพี่โชคไปพี่โชคไปพี่โชคไป อ๋อพ่อค้าพ่อค้า นี่ครับเราอยู่กับพี่โชคครับสวัสดีครับพี่โชคสวัสดีครับ ถุงจักบาทครับพี่โชคครับ ฮะ20 บาทนี่ครับพี่โชคนะครับคนค้นคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่เนี่ย ขายดีไหมครับมื้อนี้เป็นยังไง
แล้วแต่
เดี๋ยวแต่อ๋อ ถุงละ20ป่ะทุกถุงเลยป่ะครับ พี่โชคนะครับ คนค้นคนนะครับวันนี้เจอพี่โชคนะครับ สู้ชีวิตนะครับมาขายนะครับนี่
มาเด้อมาเด้อ20 บาทเด้อยามมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง
เนี่ย
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในขณะนี้
ถุงละ 20 บาทนะถุงละ20 บาท
ได้รับเกียรติความกรุณาจากท่านในการสละเวลามาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลการประกอบฌาปนกิจของคุณแม่
มาเด้อมาเด้อ เอาไหนบอก เอาเลยจังเอาให้
มณีจันทร์สุวรัตน์ ทางขึ้นอาจจะคับแคบนะครับก็
มาเด้อมาเด้อ
ขออภัยในความไม่สะดวกตรงนี้
มาเด้อคู่ศูนย์
ส่วนทางลงมีสองด้านนะครับซ้ายและขวานะครับ
นี่ครับก็
ส่วนท่านใดที่มี
พี่โชคนะพี่โชค
ความจำเป็น
คนสู้ชีวิตนะครับ
ที่จะเดินทางกลับในขณะนี้
พี่โชคคนของคน
ทางเจ้าภาพก็ ขอกราบขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัย และก็มีความสุขและโชคดี โดยทั่วกันทุกท่านนะครับ
ลูกค้าก็เริ่มมา ซื้อนะครับนี่เลือกซื้อเลือกชมนะครับ โจครับถุงละจักบาทครับ ถุงละ
แสนคิดถึงคะนึงหา
20 บาท
อาลัยรัก แม่ต้องจากลูกไป ใจห่วงหา
พี่โชคนะครับ
คนอยู่หลังยังคำนึงถึงมารดา
คน สู้ชีวิตนะครับ
จะกรวดน้ำทำบุญหา และอาวรณ์ ขอคุณงามความดี ที่แม่สร้าง เป็นแนวทางให้เห็นเป็นอนุสรณ์ ส่งวิญญาณสู่ภพหน้าสถาพร
เอ้าพี่โชคพี่โชค
นิรันดรมีสุขทุกชาติไทย หลายวันวานผ่านมา
เอ้า
ฟ้าหวั่นไหว แสนเสียใจข้าคราเศร้าหนักหนา เมื่อคุณแม่จากไปไม่หวนมา ตรงอุราอาวร
นี่ครับพี่โชคของเรานะครับ
ใจอาลัย กราบขมา
สู้ชีวิตนะครับพี่โชคนะครับเราก็มีโอกาสได้เจอนะครับ
น้อมอาลัย ใจคิดถึง สุดซาบซึ้งความดีที่แม่
พี่โชคคนค้นคน
มาเด้อมาเด้อ
สอน แม่จากแล้วจากไป ใจร้าวรอน
เอาแม่
ด้วยอาทรร่ำไห้ ในทุกวัน ขอผลบุญที่ทำ
เอาเด้อ20 บาท 20 บาท
นำเกื้อหนุน โปรดค้ำจุนส่งแม่สู่สวรรค์ สถิตที่รุ่งเรืองเมืองเทวา เกษมสัน
สองอย่างพอ
ณเมืองแมน แดนวิมาน เหมือนจันทร์ดับลับฟ้า นภากว้าง
ก็
ศพอ้างว้างกลางเวหา
คนเรานะครับ
ถึงคราเหงา ดังแม่พรากจากไป
ชีวิตมันต้องสู้นะครับ
ไม่เห็นเงา
สู้ชีวิตนะครับชีวิตสู้กลับนะครับ
หัวอกเราแสนระทม ตรมตรอมใจ ต่อไปนี้มีเพียงลูก แม่ลาลับ คืนเดือนดับกลางคันจันอยู่ไหน
ลงทานนะจ้าลงทาน
แม่จากแล้วทิ้งให้เราเศร้าสวงใน
หวยว่าลงทานมันเมา
แสนเสียใจ แม่จากไปไม่หวนมา ขอส่งดวงวิญญาณแม่ที่รัก ลูกๆจะกรวดน้ำทำบุญหา ขอให้แม่สู่สวรรค์ ชั้นเทวา สถิตฟ้า
ก็มีคนมาอุดหนุนนะครับ
เมืองสวรรค์ นิรันดร์
พี่โชคของเรานะครับ
สุดอาลัยใจหาย
เอ้าพี่โชคไปไหนล่ะ
เสียดายนัก
<laughs>
เหมือนเสาหลักหักลง
พี่โชคเราเอา
ก่อนจนเน่า
ไปละไปละ
เคยถนอมกล่องที่เลี้ยงลูกมา
<laughs> เอ้า พ่อค้าไปเก็บกะละพึกแล้ว
ก็ถึงคราวต้องพราก จากไป
โอ้
ขอวิญญาณมารดาผู้ล้ำ
โอ้พี่โชค
สุขกุศล บุญกุศล
โอ้
จงสนอง
ย มา
คุณพระไตรรัตนา มาคุ้มครอง
มาขายของก่อน
สู่หอห้อง
โอ
วิมาน้ทอง สังฟ้า
โอ้
เศร้าใจลูกแม่จากไป
20 บาท
กระทันหัน ตกใจกันทิ้งลูกหลานจนเศร้าหมอง เหตุเพราะคน เหตุเพราะโรคภัย ใจเกลียดกัน สุดเศร้าหมอง
นี่
ใจ
คนสู้ชีวิตจริงครับ
อันนี้บาทอันนี้เบอร์ร้อย เบอร์ร้อยนะ
<laughs> พ่อค้าวิ่งไปเก็บกระพึกนี้กลับมานี่
อนิจจังสังขาร
ถุงพงถุงพริกยังอยู่นะครับ
ไม่เที่ยงหนอ มีเกิดก่อเจ็บตายวายอาสัน เพียงแค่รอ
ครับก็ชีวิต ยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปนะครับ ก็พี่โชคนะครับคนสู้ชีวิต ของเรานะครับ เอาพี่โชคไปพี่โชคไปพี่โชคไป อ๋อพ่อค้าพ่อค้า ชีวิตต้องสู้นะครับชีวิตต้องสู้ อ่า โอ้ ขายของก็จะขายครับ เอาของก็จะขาย เอานู่นขายของก็จะขาย นี่ครับ
ต่อไปเป็นการบันทึกภาพครับ
ไปโอ้ยกลับไปพอดีครับพริกกับอันนี้หมดนะครับหมดอ๋อยังอยู่
จะถ่ายที่ด้านหน้า นิมนต์สามเณรหน้าไฟเป็นคณะที่หนึ่งในการบันทึกภาพ
นี่ครับ
แล้วก็มีสามเณร
เอาพ่อค้าเรา
เอกกตัญญู พร้อมด้วย สามเณร น้อยๆอีกส่วนหนึ่งนะครับล้วนเป็นลูกเป็นหลาน คณะต่อไปครับ
ครับการทำมาหากินแบบ
สินจารินีหรือว่าอุบาสิกา
สุจริตนะครับ ไม่ไปคดโกงใครนะครับ
ผู้นุ่งขาวห่มขาว
มาเด้อมาเด้อ
กำลังบันทึกภาพเพื่อเป็นที่ระลึก
ก็
สาม
ถุงละทุกอย่างถุงละ20นะครับถุงละ20
ถัดจาก นุ่งขาวห่มขาวก็จะเป็นทางครอบครัวและญาติพี่น้อง เข้าบันทึกภาพนะครับ โดยคุณ สมกาญจนาพร้อมด้วยจนทำหน้าที่จนนาทีสุดท้ายของชีวิต
โอ้พี่โชคเรานะครับ วันนี้ก็หมานนะครับหมานอยู่
แต่ในส่วนที่ท่านประสบนั้นนะครับ เป็น ความเจ็บป่วย ที่มิอาจจะเยียวยารักษาด้วย เวชภัณฑ์หรือว่าวิธีการที่มีอยู่ในขณะนี้ เพียงแต่เป็นการชะลอชีวิต ของคุณแม่มาได้พอสมควร
อ้าวตอนนี้ก็ พี่โชคเราก็กำลังกลับหมานป่ะครับพี่โชคครับ
โอ้ก็บ่หมานปานใด
ฮะประมาณวันใดไปขายต่อใส่ครับเนี่ย
ไปเฮ็ดงาน
ฮะ อ๋อไปเที่ยวงานนี่ป่ะครับ นี่ครับพี่โชคครับกับสามล้อ คู่ใจ นะครับหมานมาครับมื้อนี้
พอได้อยู่
<laughs> พอได้อยู่ ครับ ครับพี่โชคนะครับ คนค้นคนก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปนะครับ พี่โชคฝากคำคมถึง FC หน่อยครับพี่โชค ฮะ
โชคดี
โชคดี นี่ครับ มาแล้วพี่โชค พี่โชคโบกมือหน่อย โอเคครับ